ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มาพ้อกับช่องไอ้ลูกอีสานพลัดถิ่นเนาะ ก็ถามว่าช่องนี้คือช่องอิหยัง ก็ช่องนี้ล่ะ บ่มีหยัง บ่มีสาระหยัง อยากถ่ายก็ถ่าย ขี้คร้านก็บ่ถ่าย ก็ช่องก็มีผู้ติดตามหนึ่งคนนะ อยากกดผิดกดถูกดอก ก็เลยสิฉลองจักหน่อย ก็ไปหาเซ็นเหล้าขวดน้อยมาได้ขวดหนึ่ง ก็เหล้าหายาก ก็บ่ค่อยให้เซ็นคุมื้อ มาเด้อพี่น้อง จวด อันนี้ก็มาถ่ายขอบคุณเนาะ อันมีผู้ติดตาม จักเฮ็ดจั่งใดดอก ช่องบ่มีหยัง ก็บ่มีหยังมาฝาก มีแต่เหล้ากับบักกล้วยนี่แหละ กับแกล้ม ก็เฮ็ดช่องนี้ขึ้นมาก็เฮ็ดหยังก็ อนาคตก็ว่าสิไว้ขายของ ไว้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ล่ะ จักสิได้ขายบ่ ถ่ายเล่นถ่ายหัวไปนี่ล่ะ ว่าสิอัพหนังโป๊ลง หามีคนติดตามหลาย เว้าหยอก ก็บ่มีหยังหรอกครับ ก็ได้คลิปขอบคุณผู้ติดตามมาเด้อ ก็ฝากช่องไว้แหน่เด้อครับ อยากเรื่องไร้สาระก็มีอยู่ดอก เรื่องมีสาระบ่มีดอก ก็สวัสดีครับ แค่นี้ล่ะ